ต่อไปกับปรุงรสครับ ผงข้าวซอยครับ สวัสดีครับ ปะกั๋นแล้วครับ ครัวเมืองรถม้าครับ นี่วันนี้วัตถุดิบผมครับ เนื้อครับ แล้วก็มีเอ็นแก้วครับ มีไส้ครับ นี่ เนื้องัวนะครับ แล้วก็นี่น่องไก่ครับ นี่ วันนี้จะมาเยียะข้าวซอยเนื้อกับข้าวซอยไก่ครับ นี่ เดี๋ยวมาดูกั๋นเลยเนาะครับ นี่ครับ น้ำเดือดแล้วครับ ดับคาวครับ ดับคาวเนื้อเฮาครับ ข่า ตะไคร้ครับ ใส่ไปเลยครับ นี่ครับ เอ็นแก้วครับ แล้วก็เนื้อครับ ไส้ครับ ต้มดับคาวไว้สักกำนะครับ แล้วเดี๋ยวเฮาก็ตักออกครับผม นี่ครับ ไส้ครับ ไส้อ่อน อันนี้ก็เป๋นจิ๊น เอ็นแก้วอยู่ในหม้อ นี่ เอ็นแก้วครับ ต้มละไว้ครับ เดี๋ยวเฮาไปต๋ำน้ำพริกข้าวซอยกั๋นครับ นี่ครับ ซอยหอมแขกนะครับ โอ้ ตก อันนี้เดี๋ยวเฮาจะไปต๋ำนะครับ ต่อไปก็นี่ครับ ขมิ้นครับ เดี๋ยวไปต๋ำนะครับ ต่อไปอันนี้ครับ ขิงครับ ซื้อแบบซอยมาแล้วครับ ง่ายดีครับ บ่ต้องไปก๋านปอก <laughs> นี่ครับ ใส่ไปเลยครับ ต๋ำครับ นี่ครับ แล้วเดี๋ยวใส่ขิงครับ กาตำนี่ก็ไห้ไปหลายรอบแล้วครับ เอาแว่นตามาใส่ครับ <laughs> ไห้กับหอมแดงนะครับ อ้าว แล้วก็ตำต่อไปครับ นี่ครับ ละเอียดบ่ละเอียดพ่อง บ่ละเอียดหลายนะครับ <laughs> ต่อไปอันนี้ครับ กะปิครับ แล้วก็ตำครับ นี่ครับ อันนี้ผมก็ใส่พริกแกงเข้าไปแล้วนะครับ พริกแกงคั่วกับพริกข้าวซอยครับ ผสมกันครับ แล้วก็ตำครับ เนี่ย สีแดงๆ นี่ครับ ทุกคนเห็นครับ ตำไปเลยครับ นี่ครับ น้ำพริกของเฮาก็เข้ากันแล้วครับ จิ้มเอากัน อื้อหือ กาน้ำพริกก็ลำแต๊หนาครับ ไปครับ เดี๋ยวไปเยียะกันเลยครับ นี่ครับ น้ำเดือดแล้วครับ จุบุย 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 จุบุยนะครับ นี่ พริกแกงไปเลย เฮาเยียะสองหม้อนะครับ เนื้อหม้อแล้วก็ไก่หม้อครับ แยกกันครับ เพราะว่าตี้บ้านมีคนบ่กิ๋นเนื้อด้วยครับ นี่ นี่ครับ นี่หม้อเนื้อ แล้วก็นี่ครับ เนื้อของเฮาครับ แต่เอ็นแก้วกับไส้นี่ผมแยกไว้ก่อนครับ ใส่ไปเลยครับ บ่ลำหื้อเตะ เฮ้ย ข้าวซอยเนื้อครับ มีตึงเอ็นแก้ว มีตึงไส้ อ่ะ ต่อไปก็ปรุงรสครับ ผงข้าวซอยครับ ผงกะหรี่ครับ กลิ่นมาแล้วครับทุกคน แล้วก็ผงมาสลาครับ ผงมาสลาครับ นี่แหละครับ เป็นข้าวซอยแล้วครับ โกนครับ โกนครับ ต้มหื้อจิ๊นเปื่อยเลยครับ นี่นะครับ แหม 2 ชั่วโมงครับ ต้มไปเลย ต้มละไว้นี่เลย ต่อไปก็จะเอาเส้นทอดครับ นี่ ลงไปเลยครับ เส้นกรอบครับ นี่ครับ ทอดไปเลยครับ นี่ครับ เส้นกรอบของเฮาครับ ทอดเรียบร้อยครับ เป็นก๋องครับ นี่ครับ หม้อไก่ของเฮาครับ น้ำเริ่มเดือดแล้วก็ โอ้ พริกแกงไปเลย นี่ครับ น้ำเริ่มเดือดแล้วครับ ใส่ไก่ของเฮาไปเลยครับ ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับ ไก่พวกนี้ ข้าวซอยไก่ ปรุงรสไปเลยครับ ผงมาสลาครับ ผงข้าวซอยครับ ผงกะหรี่ครับ ยี่ห้อหยังก็ได้ครับ ปรุงรสครับผม ผงปรุงรสครับ น้ำตาล ซอสปรุงรสครับ น้ำปลาครับน้ำปลา น้ำมันหอยครับ นี่ปรุงหม้อเนื้อแล้วครับผม เดี๋ยวมาปรุงหม้อไก่ต่อครับ เหมือนเดิมครับผงปรุงรสครับ น้ำตาลครับ น้ำปลาครับ ซอสปรุงรสครับ น้ำมันหอยครับ ตัวกะทินี่อย่าใส่ที่หลังนะครับทุกคน นี่ก็ละไว้เลยครับ รอมันเปื่อยอย่างเดียวครับ นี่ครับทุกคนต่อไปก็ <coughs> ปิดแมสเลยนะครับขั้นตอนนี้คั่วพริกครับ นี่ครับ <coughs> ใช้ไฟอ่อนๆครับ ไฟแห้งเดี๋ยวไหม้ครับ กินมาแล้วครับ ถ้าได้กินสักกำกับปอนะครับเดี๋ยวไหม้ล่ำครับ นี่ครับขั้นตอนต่อไปก็ กะทิกล่องนะครับ เพิ่มความมันครับ ปิดฝาไว้แล้วก็เดี๋ยวไปหม้อไก่ต่อครับ ดูหม้อไก่ดูไก่เขาครับใส่ไปเลยครับ แล้วเดี๋ยวเขาก็ไปลอยหน้าตอนที่ว่า ใส่ถ้วยกันครับนี่ข้าวซอยครับผมทั้งเนื้อทั้งไก่ครับ
ตาม มันยาบอกมันตุ่ม เป็นอย่าง
นี่ครับข้าวซอยเนื้อเขาครับ เปื่อยๆเลยครับนี่ เดี๋ยวให้ลุงกินนะครับถ้วยแรก ลองหมาน
เดี๋ยวก่อนเด้อ ปรุงละอ่อนนี่นะก่อนเด้อ
นี่ครับ นี่ครับ ข้าวซอยเนื้อของเขาครับ ไปกันเลยครับ นี่ครับ ลุงครับ ลำครับ
ลำ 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 อร่อยมาก
ข้าวซอยเนื้อครับ
ลำแต๊หนา บุญบอก ลำแต๊หนาเนี่ย
ลำแต๊หนา ลำแต๊หนา
<laughs> ข้าวซอยเนื้อครับ ลุงกิ๋นก่อนครับ ถ้วยแรกลองหมาน <laughs> แน่ๆๆ
เติมได้ เติมได้
แก๋งแคไก่ป่ามาหื้อ เอาก็กิ๋นหื้อกำ แล้วก็มาเพ่
มาครับ
ขนาดบอกคุยแล้ว
ข้าวซอยเนื้อครับ
อิ่ม อิ่มนัก
ดูตากิ๋นครับ นี่ เดี๋ยวยังไม่ได้ตัดไส้ครับ นี่แหละนะครับ เดี๋ยวไปใส่เครื่องครับ
ไปดิ
หอมดองครับ
โอ้โห กินก็
ข้าวซอยนี่มันต้องนี่ครับ หมูกรอบครับ ต้นหอมผักชีครับ มะนาวครับ นี่ เอาละครับ คนที่สอง ป้อผมครับ เนี่ย ข้าวซอยเนื้อ ยังไม่ได้กิ๋นเนี่ย ยกนิ้วแล้วครับ
โอ้ ลำแต๊ๆ นะเนี่ย สุดยอด
ครับ
สวัสดี
ข้าวซอยครับ ข้าวซอยเนื้อครับ นี่ป้อผมครับ อันนี้ก็
มา
เอ็นกับไส้ครับ ซอยมาเรียบร้อยแล้วครับ นี่
เดี๋ยวแม่จะงับไปให้ยายกิน งับไปให้ยาย
วันนี้ข้าวซอยไก่ครับ ของทวดครับ กิ๋นกั๋นตึงบ้าน <laughs> เดี๋ยวไปหื้อทวดครับ นี่ถ้วยแม่ผมครับ แหม ข้าวซอย นี่เอ็นแก้วครับ
กูว่าเธออยู่นั่นเหรอ
ของแม่นี่ข้าวซอยรวมครับ เนี่ยกับไก่ ไปถ้วยเดียว
ยังนึกว่าอยู่คนไรที่มันลึกๆ นั่น มันเป๋นฝ้าอยู่คนไร
สามร้อยปลาย ที่ผมมาไล่กู้มาขาย
น้ำผสมกันเลยครับนี่ มาครับ ข้าวซอยครับ นี่ของผม
เอาแล้ว น้ำก็มาถามเตี้ยแล้วก็สนามก่อน
เนื้อไก่รวมกันเลยครับ นี่ครับ ดูใกล้ๆ ครับ ใส่มะนาวด้วยนะครับ
เหลืองไว้ไหนเนี่ย
นี่ เอ็นแก้ว เนื้อไก่ สูนกันนี่ครับ คน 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 ดูครับทุกคน เผ็ดลำแต๊นะ เอ็นแก้วครับ ดูครับ เด้งๆ นี่ไส้ครับ ข้าวซอยไส้ ละลายในปากเนาะ ข้าวซอยนี่มันต้อง นี่ครับ กับหอมแดงเนี่ย เปิงสุดละ หอมแดงผักดอง ไก่ครับ ไก่ นี่เนื้อไก่ครับ เปื่อยยุ่ย ข้าวซอยรวมครับ นี่ ไก่ เส้นครับ เอ็นแก้วครับ เอ็นแก้ว น้ำข้นๆ เลยครับ เหมาะ ลำแต๊นะ ครับ จะใดก็ขอตั๋วไปกิ๋นข้าวซอยกั๋นครับ แล้วปะกั๋นใหม่คลิปต่อไปครับ ฝากทุกคนติดต๋ามเพจด้วยครับ กดซับสไครบ์ครับ เป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อผมด้วยนะครับ เพจครัวเมืองรถม้าครับ แล้วปะกั๋นใหม่คลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ